นี่เป็นบ้านใครเนี่ย บ้านพี่ผมแน่เลย เปิดประตูไว้ก่อน ทำไมบ้านพี่ผมโอ้ย โอ้ยังใหญ่อะบ้านพี่ผมอ่ะโอ้ยังใหญ่ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ผมวันนี้ผมจะมา สร้างทางลับกันนะครับ ตรงนี้ไม่ได้เลย ต้องทำตรงนี้ เอา เอาดินมา ไม่ต้องขุด เอาดินมา เอามาไว้แบบนี้ ทำอย่างนี้ แล้วก็ แล้วก็เอาอันนี้มานะครับ อันนี้ แล้วก็เลสโตน ใส่ ใส่ผิดด้าน ใส่นี้เข้าไป แล้วก็ อันนี้เข้าไป เจาะตรงนี้หนึ่งรู ตรงนี้มันก็จะขยับเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะขยับเข้าไป มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหม โอเค ห่างเป็นสองบล็อกตรงนี้นะครับ โอเค โอเค ไป ไปกันต่อกันต่อ น้องๆเขาเบื่อ น้องๆอย่าเบื่อนะครับ พี่ก็ทำให้เยอะแล้ว นะ แล้วก็ขุดตรงนี้นะครับ ห่างให้สองบล็อกเหมือนเมื่อกี้อีกนะครับ อย่างนี้ แล้วก็ใส่เรดสโตนเข้าไป ถ้าน้องๆถามว่าทำไมมันเหมือนกับกับดักลาวาที่พี่ทำตอนพระ ตอนมาคราวที่แล้วอ่ะ มันเอาสูตรมาจากไอ้นั่นแหละครับ มันก็ทำมาจากสูตรไอ้นั้น ไอ้นั่น แต่ว่า แต่ว่านี่มันคือทางหลบ ภัยนะครับ นี่แล้วก็ทำเป็นบ้านไว้ด้านหลังตรงนี้นะครับ อย่างนี้ โอเค นี่ ปึ๊บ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  นี่ทำเป็นบ้านไว้ด้านหลัง ผมก็ทำให้นะครับ ผมก็ทำให้ดูแต่ผมจะไม่ใส่อะไรเข้าไปด้านใน ใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าทางด้านล่างอ่ะ ผมจะให้ทุกคนเลือกเองนะครับ ว่าจะทำใส่อันไหน นี่ต้องมีเริ่มต้น เริ่มต้นมาต้องมีนะ แล้วก็ทอด ปักเอาไว้ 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 ประตู ปักปักปัก แล้วก็เอา crafting table มา โอเค เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ให้วาง สแลบไว้ตรงนี้นะครับ พูดถูกเป็นเออ สแลบ ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้ ไม่ใช่ เฮ้ย ทำไมมันไม่ติด อืม ลืมไปว่าทำฝั่งนี้นี่ นี่ไงทำฝั่งนี้จริงด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ตรงนี้ผมทำผิดนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมตัดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกนะครับ บ๊ายบาย โอเคครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ อย่างนี้ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็จะตกลงไปอย่างนี้ แล้วก็ให้ทุกคนเอานี้ลงไปอย่างนี้ มันจะได้เปิด นี่นะครับ แล้วก็ใส่น้ำลงไปเพื่อ เพื่อให้นั่นนะครับ แล้วก็จะปิดอย่างนี้นะครับ ผมขอลานะครับในคลิปนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ อย่าลืมกดไลค์และ ซับสไครบ์กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย